เช้าแล้วนะครับ ก็อย่าไปท้อถอยนะสวดมนต์กันนะ ใครที่ไม่ถูกเลขไม่ถูกอะไรก็ให้คิดซะว่าไม่ใช่ดวงของเรานะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายนะเดี๋ยวจะสวดมนต์แผ่บุญกุศลนะครับ ก็ประมาณนี้นะพ่อค้าสายบุญก็ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม พ่อค้าสายบุญเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะครับเป็นการสวด เออ ห้าดอกหกดอกเองนะครับธูปห้าดอกนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าสายบุญ จะสวดมนต์ให้ฟังนะสองสี่หก ดอกนี้ได้หรือเปล่า หกดอก สวดมนต์ วันนะครับก็ขณะนี้ก็หนึ่งนาที หนึ่งนาทีแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเร่งสวดเร็วๆนะเพราะว่ามันไลฟ์สดได้แค่ สิบสี่ สิบห้านาทีนะครับจริงๆอยากไลฟ์สักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แต่มันไลฟ์ไม่ได้นะไลฟ์ลง YouTube นะเพิ่งเปิดช่อง YouTube ไปนะฝากติดตามช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะสวดมนต์ให้ฟังนะบทชุมนุม นะเมตตาใหญ่นะใครที่ไม่ถูกหวยก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะถือว่าไม่ใช่ดวงของเรานะคนที่ถูกหวยได้นั้นต้องมีบุญเก่านะต้องมีบุญวาสนาพอนะ ขนาดเลขมีหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะจะออกแค่ตัวสองตัวนะ มันก็คงเป็นไปไม่ได้ว่ามันต้องมีบุญจริงๆนะเดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะจะแผ่บุญกุศลให้กับคณะเครือญาติทุกดวงจิตวิญญาณในสามคนสามโลกสามภพนี้นะ ให้เกิด สิริมงคลนะครับเดี๋ยวจะสวดบทชมนุมเทวดาแล้วก็ร้อยแปดนะครับ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังมาตาปิตุอารัตนานังคุรุอาจาร นิยังอารัตนานังพุทธังรัตนานังธัมมังรัตนานังสังฆังรัตนานังมาตาปิตุอารัตนานังคุรุอาจารยังอารัตนานังสารชังเสนังสปันทุงนริตังปริตานุภโวตถาราคาตุติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิจิตาจิตังปริตังพนันตุสาเคกาเมจนุเปสิริคาตเทจันตาริเกวิมันเนติเประเท จาคาเมตนุวนาเคหาวาตุเมเคเตภมาจยันตุเทวาชลาทาวิสาเมยาขาตันพนันกาติทันตาสันติเกยังมุนิวาลาชนันสาทาโวเมสุนันตุธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาสารชังสเสนังสปันทุงนริตังปริตานุภโวตถารากาตุติปริตวานเมตังสเมตาปทันตาอาวิชิตาจิตังปริตังปนันตุสาเคกาเมจนุเปสิริคาตเทจันตาริเกวิมานเมติเประเท จาคาเมตโลวนาเคหาวาตุเมเคเตภุมาจยันตุเทวาชลาตาวิสาเมยะขาทัมพนันคา ทัพพนันคาติทันตาสันติเกยังมุนีวาลาชนันสาทาโวเมสุนันตุธัมมาสวนกาโลอายัมพตันตา ธัมมาสวนกาโลอายัมพตันตาธัมมันสวนกาโลอายัมพตันตา สลาสังสเสนังสพันตุงนริตังปริตานุภโว ปริตวานเมตังสเมตังปทันตาอาวิชิตาชิตังปริตังพนันตุสาเกกาเมจลุเปสิริกาตเตจันตาเลเก วิมานเมธีเปราเทจคาเมตลุวนาเคหาวาตุเมเคเตภมาชยันตุเทวาชนาธา วิสาเมยาขะทันพนันยาขาทัพพนันคาตีทันตาสันติเกยังมุนีวาลาชนันสาทาโวเมสุนันตุธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมาสวนกาโลอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูรุอาจาริยังอาราธนานังพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูรุอาจาริยังอาราธนานัง พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังมาตาปิตุอาราธนานังครูรุอาจาริยังอาราธนานังสาธุสังทาวิปิสาทาสาทาวิทะ สังวิทาปุกายะปะทิมาสังอากุอาปามาจุปะสาทาวิปิ วิปิปะสุ ปะสะอุอิสวาสุภามานาอุกะสะนะทุอิกะวิติเจปิเสขิมาอาอุพุทธสังมิทุสะนะโสทุ ทุสะนิมะทุสะทุสะมะนิอิทะคามะสัจฉติงายะนะมะเมกะโมอุนะหิโสตังนะ นะมะกายะนะมะ นะมะกาตะการะ กาละมะทะจิเจรุนีนะอุเออาเตชะสติวายุละภะภะเวสเจอาปามาตุปัทวิยังเมตะสระภโมสยะสปะ ยะอาจะสิวังพุทธังยานิรัตนังเอตังสันติวิราสันติเอตังมะครังอานิชานิ กาละธรรมมหาพิสมาเสภุเสวะเสตังอาเสเมอาโมเมอามะอุอาอาสิสติปะสะมิปะสุอุชา ทุสานิมาติติอุนิ อิสิอิสะ อิสาระมาสาพุทเทวาเตชะสุเน มะภูชะนาวิเวนะมะพัทธาจะภากาสาจะอาภาคาอิสปะเมกานะนะมากายะ กายะนายากายะพาตังปัสสิสะนะวะอาสานาชาเลตินาสามิเหสกาจะพะหุสัทธปะโตกาคาชานะ สารนาตานามาสังอีปาสุปาสิอุอะ กาลาเตจะมะนะมะสานิวาอาวสาทาปะพะยะหะสาขีสปิภาลายะ อิสิวิละสปิระ กะจายะสาอหิสโปสาสิสะอุอาวะสหังปะสิจามิอะงะสาสุกโยกาละมะจุ กาละมะจุ นุภาวันโตอาตานุภาโวภะเวสะพุสะหันตะนุภาพะหะวาลากสิตานะติวิกูกูนาสังสิโมกาลวิโกสีหะทันนังกายะนะอังพุทธังสังอิโลกะวิทูยังตังสังตังสุนาโมโรอาหันติโกพุทธังกังเก กาลสันติอนุกานุกานุตานุกุมมิภุมิอานิโสสะมติยาโนนะกะอปิอายาเวยะวะโมทัตนังยะตะมะอาหานุมานะมานุยะยังจิตตังปะกิเมจิตตังปุริโสนะหิโรกังพุทธังอัโทยุวาภวาวิงวังกังหาจิคาชุติมาโลโกโขอุปสาปะกหะเนหะนะโมพุทธายะนะมาพทาจัพพังกะสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายานวัจจยวะสุทลังนมาติปะเลยังยะคัมตานุปัมปิงอุตมิสภาโสกายานวัจจยวะสุทลังนมาติปะเลยังยะคัมตา ปังปิงอุตมิสภาโสกายานวัจจยวะสุทลังนมาติปะเลยังยะคัมตานุปัมปิงอุตมิสภาโส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะทงฟาโมตนดิมพุทธเสตตงสมุยะทงอาคาพุทธังยะคาธรรมังยะคาตตุปปังวินันสตินะกะโลกุกุสโตสิโลชเนโกนาคัมมโนนานาชิเตพุทธกะโลกัสโป พุทโธจทเวเนเตทากาโลสิสกายมเนโคตโมยะกะเนยะกะโลอนิยมิตโยชิวหาติเตปจาพุทธานามามิหังสาธุนะตงฟาโมตนดิมพุทโธเสตตงสมุยะทงอาคาพุทธังยะคาธรรมังยะคาตตุปปังวินันสตินะกะโลกุกุสโตสิโลชเน โกนาคัมมโนนานาชิเตพุทธกะโลกัสโปพุทโธจทเวเนเตทากาโลสิสกายมเนโคตโมยะกะเน ยะกะโลอนิยมิตโยโชอติเตปจาพุทธานามามิหังสาธุนะตงฟ้ามงตงดิงพุทโธเสตตงสมุยะทงอาคาพุทธังยะคาตัมมังยะคาตตุปปังวินันสตินะกะโลกุกุสโตสีโลชเนโกนาคัมมโนนานาจิเตพุทธกะโลกัสโปพุทโธชทเวเนเตทากะโลสิสกายมเนโคตโมยะกะเนยะกะโลอริยเมตโยโชอติเตปจาพุทธานามามิหังสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิ พุทธังมาปสิทธิธัมมังมาปสิทธิสังฆังมาปสิทธิพุทโธพุทเทพุทธังทิพโสกวาพุทโธพุทเทพุทธังทิพโสกวาพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธยะสัจจะพระจาบูชาจามหาบูชาจะขอบดวงบุโชบุลาภวัชรธาตุกายสิทธิ์ธงนิธงอนุภาพเหล็กไหลเจริญยิ่งเจริญดีเจริญมีเจริญมาสิ่งดีๆทั้งหลายจงหลั่งไหลเข้ามาเจ้าในคนไทยอาสองสัมมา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 นะมาพระธามาอุนะโมพุทธยะสุขีสุขังอุตุสุขีสุขังสภาเทวาภุมสุขีสุขังสภาเวสีภุมสัมมาสัมมานะโมพุทธยะจิตงามมุกุชปาโชลามาตะกู จงพากรเมนดุมเมตาทุกายเงินเงินก็แม่ธนกมาหุนูนูสมาเทกสามาสามานะโมพุทธยะจึงสามแดงเดชสามแดงปฏิหารที่ข้าพเจ้าสร้างสมบูรณ์มาหลายภพหลายชาติหลายกรรมนี้ข้าพเจ้าของพุ่มบุญบารมีองค์อริยพระเจตสัมมาสัมโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์พระพุทธธรรมพระสงฆ์สภาธวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินของพุ่มบุญบารมีมาตาปิตุกุรุอาจารย์ยังพระเจ้าของพุ่มบุญบารมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคายานาคนทางคงคู่องค์อินทั้งหลายของพุ่มบุญบารมีองค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนองค์ปู่ฤาษีนารอดองค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงเหล็กองค์ปู่ฤาษีมหาเจ้าสมิงไฟองค์ปู่ฤาษีฉลูการองค์ปู่ฤาษีตาไฟองค์ปู่ฤาษีกายโกฏน้องส่งบุญให้พระเจ้า ขอพุ่มบุญบารมีสภาเทวาสภาเวสีที่ปกปักรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัชรธาตุกายสิทธิ์ของพระเจ้าที่สิงสถิตอยู่นี้ ยากนาคนทางคงคุกองอินทั้งหลายจะบุตรดาวงกุศลที่พระเจ้าสร้างสมบุญมาหลายภพหลายชาติหลายกรรมนี้น้องส่งบุญพระเจ้าตามเงินดวงสะดองเงินดวงมนุษย์สมบัติสมบัติสมบัตินิพพานสมบัติได้ทุจตสามะสามานะโมพุทธยะพุทโธติโสติโสกวาติติโสกวาสัมมาพุทโธติโสกวาสัมมารังสัมมาสัมมานะโมพุทธยะธัมมังติโสกวาติติโสกวาสัมมาพุทโธโสกวาสัมมารังสัมมาสัมมานะโมพุทธยะสังฆังติโสกวาติติโสกวาสัมมาพุทโธโสกวาสัมมารังสัมมาสัมมานะโมพุทธยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธยะพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถสัมมาสัมมานะโมพุทธยะขอสมบูรณ์นี้จงสำเร็จแก่องค์อริยพระเจ้าสัมมาสัมโพธิสัตว์ทั้งห้าพระองค์พระพุทธธรรมพระสงฆ์สภาทวาสมุกยงฟ้าสมาจันดินของสมบูรณ์นี้จงสำเร็จแก่องค์ปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดตนองค์ปู่ฤาษีนาล่ององค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงเหล็กองค์ปู่ฤาษีมาเจ้าสมิงไฟองค์ปู่ฤาษีตาวาองค์ปู่ฤาษีตาไฟองค์ปู่ฤาษีฉลูการองค์ปู่ฤาษีกายกลทั้งร้อยแปดตนขอสมบูรณ์นี้จงสำเร็จแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สภาเทวาภาเวสีที่ปกปักรักษามาตาปิตุคุรุอาจารย์ยังเจ้าสามารถสมานะโมพุทธยะขอสมบูรณ์นี้จงสำเร็จแก่องค์พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีพระแม่คงคายานาคนทางคงคุกองค์อินทั้งหลายสัมมาสัมมานะโมพุทธยะขอสมบูรณ์นี้จงสำเร็จแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุหลายกายสิทธิ์เกี้ยวหนุมานหนุ่มเจ้ากาฟงกาฝากที่สิงสถิตอยู่ณหมู่บ้านนี้แล้วองค์อินองค์คุดทั้งหลายองค์พระพรหมเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาจงมารับสมบูรณ์ที่พระเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปจายโยโหตุสามารถสมานะโมพุทธยะขอสมบูรณ์นี้จงสำเร็จแก่ญาโหติโกบรรดาเพื่อนมิตรเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องของเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นจงมารับสมบูรณ์ที่พระเจ้าแผ่กุศลจิตทุกอบายภูมิ ทุกอบายทุกอบายภูมิจิตทุกอบายภูมิสุขจงมารับส่งบุญที่พระเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานาปจายโยโหตุสามะตามานะโมพุทธยะขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตวัชรธาตุกายสิทธิ์ของเจ้าราชบุตรเทวดายาโหติโกที่ล่วงลับไปแล้วนั้นจงมารับสมบุญที่พระเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญและขอส่งบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาคณะเคยญาติที่อุปถัมภ์ค้ำชูพระเจ้าท่านสองท่านนี้ที่พระเจ้ามโนภาพส่งกระแสจิตนี้จงมารับส่งบุญที่พระเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปจายโยโหตุสัมมาสัมมานะโมพุทธยะขอส่งบุญนี้จงสำเร็จแก่ เจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรทุกอบายภูมิเปรตเทพเจ้าได้ล่วงเกินมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาตินี้ จงมารับส่วนบุญที่เจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนะมะ มีความสุขนิพพานะปัจจายโยตุสัมมาสัมมานะโมพุทธยะขอเจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรโปรดอย่าได้บทอย่าได้บานทางเดินสัมมาสัมมานะโมพุทธยะของเจ้าขอเจ้ากงเจ้ากรรมนายเวรโปรดอย่าได้โกรธอย่าได้ขาดลาภของเจ้าจงมารับส่วนบุญที่เจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญครั้งนี้ให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโยตุสัมมาสัมมานะโมพุทธยะขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่สภาเทวาสภาเวสีที่ปกปักรักษามาตาปิตุคุรุอาจารยามเจ้าเทวบุตรเทวดาและคณะเคยญาติที่ปกปักรักษาคณะเคยญาติเจ้าให้พุทธังเจ้าข้าธรรมังเจ้าข้าสังฆังเจ้าข้าพุทโธติโสสัมมาสัมมานะโมพุทธยะจงมีแก่เขาด้วยเถิดสัมมาสัมมานะโมพุทธยะขอสมบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวบุตรเทวดาที่ปกปักรักษาตัวพระเจ้าให้พุทธังเจ้าข้าธรรมังเจ้าข้าพุทธังเปิดโชคธรรมังเปิดทรัพย์ ทางมันเปิดทาบสามคำเปิดลาภด้วยเถิดสัมมาสัมมานะโมพุทธยะสัมมาสัมมานะโมพุทธยะพุทธมนาตุตโมมนาตุสกุมนาตุสัมมาสัมมานะโมพุทธยะสาธุอันนี้เราสวดมนต์เสร็จแล้วนะเดี๋ยวต่อไปก็ผมจะมีธูปหนึ่งดอกสามหลักในการ ไหว้พระแม่ธรณีพระแม่พระภูมิเจ้าที่นะผมจะไหว้อย่างนี้ทุกวันนะ มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบและจริตของคนด้วยว่าคน คนนั้นจะมีพลังจิตในการสวดมนต์มากน้อยขนาดไหนแค่นั้นเอง พลังจิตนี้หมายถึงว่าสุขภาพจิตดีมากน้อยขนาดไหนเองแค่นั้นนะมันไม่ได้เกี่ยวใครๆก็สวดมนต์ได้แต่ในขณะที่ว่าเราสวดมนต์ได้เราจะมีสมาธิจิตพลังจิตมั่นคงขนาดไหนแค่นั้นเองเดี๋ยวเราจะแผ่บุญกุศลนะขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์พระพรหมเจ้าที่ชะปาชะเขาพยมพระการสปาเทวาสปาเวสีที่ปกปักรักษาตัวพระเจ้า และณผึ่งบ้านอันนี้ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่องค์ปู่เจ้ามาสมิงเนองค์ปู่เจ้ามาสมิงไพองค์อิงนาคาพระแม่ธรณีพระแม่คงคายะนาคนดังคงคงองค์อิงทั้งหลายองค์พระพรหมเจ้าที่ชะปาชะเขาน้องและญาโหตโกบรรดาพระมิตรเพื่อนฝูงองค์พระเจ้าองค์อิงนาคายมทูตทั้งหลายจงมารับสมบูรณ์ที่พระเจ้าแผ่กุศลจิตสำเร็จบุญธรรมทานจิตศีลจิตปัญญาจิตสมาธิจิตกังในให้พ้นทุกข์มีความสุขนิพพานะปัจจายโหตุสามาสมานะโมพุทธยะสาธุ อ๋อนี่สิบสี่สิบห้านาทีแล้วนะอันนี้บรรยากาศบ้านนะครับ ก็วันนี้ก็ฝนจะตกตามเคยนะเดี๋ยวผม พอดีเลยนะพอดีสวดนะเดี๋ยวผมจะทำการปิดการไลฟ์สดนะขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะใครที่ไม่ถูกหวยก็อย่าท้อนะสู้ๆนะงวดหน้าอาจจะเป็นของเรานะถือว่าดวงเรายังไม่ถึงนะครับขอบคุณครับ